เอาใหม่ กุ้ง วันนี้จะตำใส่ สมผักหรือผักดองไปด้วยค่ะข้าวปุ้น ใส่เทิงบักฮุงใส่เทิงแครอท หอยแมงภู่กับใส่ เอาขวดบาน มื้อนี้สัญญาว่าสิบ่เผ็ดเด้อตำมั่วตำซั่วตำป่า ตามใจฉันค่ะ วันนี้ใส่พริกไม่เยอะ สัญญาว่าสิกินเป็นหมู่เอา สัญญาว่าสิกินหลายๆเป็นหมู่กันให้หายขึ้นหัวกันเพราะว่าหมู่บ้านบ่ได้มาทักทายกันจ้า พวน สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันจันทร์กับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายกับตำมั่วตำซั่วตำตามใจฉันค่ะ กินกันเลยมันบอ กินกันเลย มือใส่หลายอย่างหลายแนว จ้ะ ก่อนกินค่ะถั่งเช่า1แคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ30แคปซูล790 บาท ตอนนี้จัดโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ค่ะใกล้เบอร์แล้วเด้อใกล้เบอร์แล้วจ้ะใกล้หมดแล้วนะคะ หน้าใสด้วยโกเซรั่มเซรั่มรสไก่ผสมเกล็ดทองคำแล้วก็กันแดดค่ะซื้อ1แถม1เหมือนกันราคา999 บาทนะคะสั่งคลักกันได้ค่ะ กินบาทให้นี่เกณฑ์หมู่บ้านบริมาทักทายกันนั่นมื้อนี้อย่าเบาหลายนะ แม่นบ่ ขอบปุ่น <laughs> บุย คำนี้เดี๋ยวเอาคำยังไงกันนะ เอาใหม่ กุ้ง วันนี้จะตำใส่ สมผักหรือผักดองไปด้วยค่ะข้าวปุ้น ใส่เทิงบักฮุงใส่เทิงแครอท หอยแมงภู่กับใส่ ปลาแห้งกับใส่ปลาขี้โก้ปลาช่อนทะเลนะคะ ก็ใส่ นี่ผักกาดหินฝรั่ง อัน มัสตาร์ดเลทัสอีหยังกันล่ะ จ้ะ หินดีอีหลีเด้ หินดีอีหลีเว้าซื่อๆ โฮโฮโฮ มันหินคักอีหลีพี่น้อง mustard lettuce mustard lettuce ผักกาดหินฝรั่ง <laughs> บ่หันกินแบบเกาหลี ปันนี้กินแบบอีสาน สาม ทำไมจ๊ะ เสียงรถ เงื่อนอยู่ติดทางเลย แต่ว่า เอามืออยู่มาเลยติ อย่าเอาหลายไม่ต้องอธิบายหยังหลาย ไปลอง เสียงนกจ้ะ บางคนบอกว่า อยากเห็นกินหมดสักคลิปว่าสันมันก็บ่เบิดแล้วพี่น้อง เป็นคนติดนิสัยแบบเฮ็ดอีหยังเฮ็ดหลายๆจังซี่นะ ทำทีละเยอะๆกินครั้งนี้ไม่หมดเราก็เก็บไว้กินอีกจังซี่เนาะ จ้ะ แซ่บ ผักแห้งกินอะไร ผักกระแยงผักกระแยงค่ะ จ้ะ หมู่บ้านบ่ถืกเลขพี่น้อง ซื้อเฉพาะลอตเตอรี่ค่ะ ไม่ซื้อหวยใต้ดิน ก็บ่ถืกรางวัลที่สองก็บ่ถืก เบิ่นรางวัลที่สองเลขท้ายสองโตก็บ่ถืก เลขท้ายสามโตก็บ่ถืกรางวัลอื่นๆบ่ทันตรวจ ชีวิตก็ยังมีงวดหน้าเสมอแหละจ้ะ <laughs> เนาะ จุ้ง ปุ้ง ทำไมอ่ะ ส้มผัก ผักดอง ข้าวปุ้น อยู่บ้านเฮาก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เห็น อู้ <coughs> ผักกาดหินกินกับป่นจวด <laughs> มื้อที่พากินข้าวกับป่น พรุ่งนี้จะพากินข้าวกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาทูน่า น้ำพริกปลาดุก บ่ฮู้ ว่าสิพากินป่น โอเค ส่ำนี้เด้อ อิ่ม <laughs> อิ่มก็เซา ซั่นตั๊ว รู้จักความนะแม่ <laughs>